ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับ กับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับทางนีทีไล่ของเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ SET Index เนี่ย ปรับตัวลงมาลบเก้าจุดนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เสียทรงในการ rebound เท่าไหร่นักนะครับก็เป๋ๆบ้างนะครับ การ rebound นั้นต้องลุ้นว่ายังคงจะเกิดอีกไหมนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ ถ้า ไม่ได้ทำ low ใหม่เนี่ยก็ถือว่า ก็ยังจะไปต่อได้นะครับ ต้องมาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ต่อตัวหุ้นนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างเริ่มเล่นยากนะครับเซตก็มีแนวรับนะครับ ก็คือ หนึ่งห้า เก้าศูนย์นะครับหรือว่า หนึ่งห้า หนึ่งหก ตรงนี้ถ้า ลงมาไม่หลุดก็อาจจะฟอร์มตัวเป็น sideway กรอบนี้ได้นะครับแต่ถ้าหลุดมาก็หนึ่งห้าสี่ศูนย์นะครับแล้วก็ ถ้าหลุดหนึ่งห้าสี่ศูนย์เลยก็นี่แหละครับหนึ่งสี่ห้าศูนย์ครับถือว่าค่อนข้างลึกนะครับหลังจากนี้ก็นู่นเลย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า จะไหวหรือเปล่านะครับ ตัวหุ้นที่น่าสนใจตอนนี้มีน้อยนะครับตัวที่คิดว่าจะขึ้นก็ ขึ้นได้ไม่ดีนะครับอ่ะ เรามาดูตัว โอ อาร์ ครับตอนนี้ฟอร์มตัวเป็น ระยะของการฟอร์มตัวนะครับ sideway ออกข้างนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าไม่หลุดต่ำกว่า สิบ ยี่สิบห้าจุดห้า เนี่ย ตรงนี้ก็จะมองว่ามันยังคงเป็นกรอบ sideway แล้วก็ sideway up ขึ้นไปได้นะครับ กรอบ upside ของตัว โอ อาร์ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับหรือ ประมาณสามสิบนะครับก็สิบกว่าเปอร์นะครับ ที่ยังสภาพดูดีอยู่นะครับ ckp เช่นเดียวกันนะครับเป็นกรอบของการ sideway ถึง sideway up นะครับแต่ตัว ckp เนี่ยกราฟน่าจะทรงดีกว่า โอ อาร์ นะครับ แล้วก็ การ ปรับฐานของตัว ckp เนี่ย ถ้าไม่หลุดต่ำกว่าห้าสองห้านะครับห้าสองห้า ก็น่าจะมองว่าเป็นจุดที่ ยังคง ห้าสามศูนย์ ห้าสองห้า สามศูนย์ เนี่ยครับ ยังคง เป็นการ sideway up อย่างเรื่อยๆได้อยู่นะสำหรับ ตัว ckp ครับ ตัวที่สามเป็น ptg นะครับ ptg ตอนนี้ การฟอร์มตัวนะครับ การฟอร์มตัวนะครับ ตรงนี้ เริ่มคล้ายๆกันกับ โอ อาร์ ckp แล้วนะครับ คล้ายกันแล้วนะครับ ก็ ถ้า ไม่หลุดนะครับ ต่ำกว่า สิบสี่จุดสอง นะครับ หรือ สิบสี่จุดสาม ตรงเนี้ย ptg ก็ ดูดีนะครับ ก็ดูดีนะครับ ถือว่าดูดีนะครับ จริงมันก็สามารถทำหางได้ถึงตรงเนี้ยเนาะ สิบสี่จุดหนึ่ง สิบสี่ บาทนะครับ ก็ถ้าไม่หลุดต่ำกว่านี้ก็จะมองเป็นการ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผม mark target ไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สิบหกจุดเจ็ด นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัว ptg นะครับ ตัวที่เห็นแววขึ้นมาก็เป็น อ่า bgrim ครับ ตัว bgrim ตัวนี้ bgrim ก็ sideway นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เริ่มที่จะลุ้นกรอบด้านบนนะครับ พอตรงนี้อยู่ประมาณตรงนี้อยู่นะครับ ยังยังไม่ค่อยชัดเจน ยังไม่มีแรงขึ้นไปด้านบนเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ กลุ่มไฟฟ้าเริ่มขยับนะครับ เริ่มขยับ จี พี ซี เองก็เริ่ม ตีขึ้นมาเพื่อที่จะทำกรอบ อย่างเงี้ยนะครับ ของ เหมือนคล้ายๆ bgrim ครับ แต่ bgrim เหมือนทำมานานแล้วนะครับ ลงก่อนเพื่อนนะครับ ก็เริ่มค่อนข้างดูดีนะครับ กันกุลเองก็ยังยังยังชูดขึ้นอยู่นะครับ ชุดปึ้งขึ้นไปก่อนเนี่ยเหมือนชุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็จริงๆก็มีอยู่แค่ โอ อาร์ ckp ptg นะครับ ส่วนที่เหลือยัง แปลกๆอยู่นะครับ ยังแปลกๆอยู่ แล้วก็เหมือนอาจจะบางตัวอาจจะต้องการย่อก่อนนะครับ ครับกลุ่มเทคก็ยังยังไม่ค่อยดีนะครับ ยังเทรดด้วยความระมัดระวังอยู่เช่นเช่นเคยนะครับ หรือ position วางให้น้อย ที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ครับ ตัวผมเองก็ ไม่ไม่มีเยอะแล้วนะครับ position ตอนนี้ ไม่ได้ถือหุ้นเยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ